ในคนไข้ที่มีอาการปวดไหล่ที่ไม่ใช่ไหล่ติด เพราะว่าองศาการเคลื่อนไหวของไหล่เนี่ยสามารถยกได้นะครับ มือชนที่ผนัง ออกแรงต้านค้างไว้ ผ่อนลงช้าๆ ทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับ คนไข้ที่มีอาการปวดหัวไหล่ แต่ว่ายกไหล่ได้สุด สามารถจะไขว้หลังก็ได้สุดแบบนี้นะครับ หรือว่าจะกางแขนก็ได้สุด แต่ว่ามีอาการปวดระหว่างที่ยกขึ้น หรือว่ายกแขนขึ้น จะปวดตลอดเวลานะครับ หรือแม้กระทั่งอาจจะมีอาการปวดตอนกลางคืน วันนี้เรามาสอนวิธีการออกกำลังกายเพื่อลดอาการปวดกันครับว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ ออกมาสม่ำเสมอนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ในคนไข้ที่มีอาการปวดไหล่ที่ไม่ใช่ไหล่ติด เพราะว่าองศาการเคลื่อนไหวของไหล่เนี่ยสามารถยกได้นะครับ ปัญหาหนึ่งมาจากการที่เกิดกล้ามเนื้ออักเสบ หรืออาจจะมีการฉีกของกล้ามเนื้อนะครับ หรือในกรณีคนที่มีปัญหามีเสียงดังที่บริเวณข้อไหล่ หรือว่ามีการเคลื่อนไหวของไหล่ที่มันค่อนข้างจะทำให้เกิดเสียง หรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องข้อไหล่หลวม เวลาขยับแล้วมีเสียงดัง วันนี้เราจะมาสอนวิธีการออกกำลังกายกระชับข้อไหล่เพื่อเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อรอบๆข้อไหล่กันครับ ท่าที่หนึ่งนะครับ ให้คนไข้เอาแขนวางข้างลำตัวอยู่ในลักษณะนี้พร้อมกับหมุนแขนให้หลังมือชนที่ผนัง ออกแรงต้านค้างไว้ นับหนึ่งถึงสิบแล้วผ่อน ทำสามถึงห้ารอบครับ ท่าต่อไปนะครับ ให้คนไข้ตั้งจากท่าเดิมนะครับ เพิ่มความยากลงมาโดยการทะแยงแขนลงมานะครับ แล้วก็หมุนแขนออกไปในลักษณะเดิม ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ ทำสามถึงห้ารอบนะครับ ไปนะครับ ให้คนไข้ใช้ผ้าวางที่ท้องในลักษณะนี้ครับ พร้อมกับเอาแขนข้างที่มีอาการปวดนะครับ วางไปที่ แล้วกดแขนเข้า ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบผ่อนทำสามถึงห้ารอบครับ ต่อไปนะครับ ให้คนไข้นอนตะแคงในลักษณะนี้ครับ พร้อมกับถือขวดน้ำหรือดัมเบลในลักษณะนี้ครับ โดยยกแขนขึ้นค้างไว้ แล้วผ่อนลงช้าๆ ผ่อนลงช้าๆ ทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับ ต่อไปนะครับให้คนไข้ใช้ดัมเบลเหมือนเดิมครับจับไว้ที่แขนข้างที่มีอาการปวด ให้แขนข้างที่มีอาการปวดอยู่ข้างล่าง ยกแขนขึ้นในลักษณะนี้ครับ แล้วปล่อยลงช้าๆปล่อยลงช้าๆ ทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้เหยียดแขนไปข้างหน้าในลักษณะนี้ครับ ยกนิ้วโป้งขึ้น สูงแล้วค่อยๆวางลง สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับ ต่อไปนะครับให้คนไข้กางแขนออกมาในลักษณะนี้พร้อมกับตั้งนิ้วโป้งขึ้นครับแล้วก็ค่อยๆวางลง สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้ยกแขนลอยโดยดึงสะบักเข้าหากันในลักษณะนี้ครับ ค่อยๆวางลงทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับ ถ้าอาการคนไข้ดีขึ้นแล้วเราเพิ่มความยากโดยใช้ยางยืดนะครับเอาคล้องที่ปลายเท้าในลักษณะนี้ครับเหยียดขาตรงๆจับยางให้กระชับ ดึงเข้ามาข้างหลัง แล้วค่อยๆปล่อยลงไปช้าๆ ดึงเข้ามาข้างหลัง ค้างไว้ผ่อนลงช้าๆทำ สามถึงห้ารอบครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้เหยียดแขนไปข้างหน้าในลักษณะนี้ครับโดยใช้ยางยืด แล้วผ่อนกลับมาช้าๆ ทำ สามถึงห้ารอบเป็นหนึ่งเซตครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการออกกำลังกายลดอาการปวดในคนไข้ที่ปวดไหล่หรือคนที่มีปัญหาเรื่องมีเสียงไหล่หรือว่าไหล่หลวม ซึ่งอาการพวกนี้ที่เป็นในระยะแรกที่มีอาการปวดมากๆ สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ทำแล้วมีอาการปวดมากขึ้น แนะนำให้ใช้แผ่นเย็นนะครับ เจลเย็นประคบเพื่อลดอาการปวด แล้วก็แนะนำให้ปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อหาสาเหตุและวางแผนการรักษาต่อไปนะครับ ท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ ให้ add ไลน์มาที่ ไลน์ โอ เอ ของคลินิกนะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตคลินิกนะครับ at B U N D I T C L I N I C at B U N D I T C L I N I C ครับ หรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับ ซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆ มากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับ สามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้ เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆ คอนเทนต์ดีๆ ที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับ และนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับ คือบัณฑิต Channel สามารถกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้งสองสาขา สามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ